Bass in your face.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุนะคะ ป้าสุจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับวิถีของลูกผู้ชาย ตั้งแต่เริ่มต้นยังเป็นวัยรุ่น เด็กผู้ชายเมื่อเริ่มโตพอ เขาจะถูกฝึกให้รู้จักจับปู เป็นการเตรียมความพร้อมให้เขาเพื่อที่จะออกล่าในยามค่ำคืน สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยวิถีของชาวประมง เด็กผู้ชายวัยรุ่นเมื่อเริ่มโตพอ เขาจะถูกฝึกให้มีจิตใจที่กล้าหาญและไม่เกรงกลัวต่อความมืดและอุปสรรคในยามค่ำคืน สิ่งเดียวที่เขาได้ติดตัวไป ก็คือดวงไฟเพียงหนึ่งดวง พร้อมกับใจที่กล้าหาญ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เด็กผู้ชายก็จะเยื้องย่างเท้าออกจากบ้าน ด้วยใจที่คาดหวังว่าจะได้ปูกลับมาเลี้ยงดูปากท้องสมาชิกในครอบครัว แล้วส่วนพวกผู้ใหญ่เมื่อสภาพอากาศไม่เป็นใจให้ออกเรือ ก็จะคว้าคันเบ็ดออกมาตกปลาเพื่อหาอาหารมื้อเย็น เขาจะถูกฝึกให้รู้จักความอดทนต่อความเจ็บปวด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับปูดำ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปูที่มีนิสัยดุ และแข็งแรงมากในบรรดาปูทั้งหมด เด็กผู้ชาย เขาจะรู้สึกภาคภูมิใจ เมื่อได้ปูกลับมา เสมือนกับว่าเขาได้เอาชนะใจตนเอง และเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาจะต้องออกเรือเพื่อจับกุ้งหอยปูปลา มาเพื่อเลี้ยงชีพและสืบทอดความเป็นชาวประมง ต่อจากครอบครัว ใจต้องใหญ่ มิได้เกรงกลัวต่อคลื่นลม และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าสุด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย